Baby, baby, those Hollywood nights, those Hollywood nights. Me and my baby, baby, those Hollywood nights. Crazy, crazy, those Hollywood nights. Me and my baby, baby, in the backseat of a car. She never, never, never let me get that far tonight. In the backseat of a car, she never, never, never let me get that far tonight. Hollywood nights. Baby. Driving, driving, driving in the car with the radio on. And D J he is playing our favorite song. Cruising, there we are, with Hollywood, Hollywood nights, the Hollywood nights.
โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ค่ะ นี่บริหารธุรกิจกรุงเทพ วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศบริหารธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาศาสนาบริหารธุรกิจค่ะ อาแบกค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอเชีย
วิทยาชนครับ
เกษตรศาสตร์
เนรชาบริหารธุรกิจ
วิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัยค่ะ บัญชีค่ะ
โลจิสติกส์ครับ
บพสค่ะ
การจัดการ การตลาดครับ คอมพิวเตอร์
ไอที
การจัดการอุตสาหกรรม
การท่องเที่ยวครับผม
โลจิสติกส์ค่ะ บัญชีค่ะ การจัดการ เป็นค่ะ
มาเรียนแน่นอน
ขอเป็นตัวเลือก
เป็นตัวเลือกใช่
แน่นอน
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะคิดอยู่ค่ะ คิดค่ะ ไม่ค่ะ คิดค่ะ สนุกค่ะ สนุกมากๆค่ะ
สนุกมากเลยครับ
สนุกค่ะ สนุกค่ะ สนุก
สนุกดีครับ
สนุกมากค่ะ สนุกค่ะ